มาครับ มาครับ โอ้ เสียงโคตรดังเลยรถ ถอยครับถอย เป็นครั้งแรกที่ได้รถ เห็นรถตัวเองนะ ขับเคลื่อนนะครับ โดยที่ ตัวเองไม่ได้เป็นคนขี่ ตอนนี้เราเอา เจ้าแรมโก้มา ตั้งศูนย์นะครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนโชคไปเราก็ต้อง ตั้งศูนย์ใหม่ อืม เดี๋ยวช่างเขาจะเอาอะไรมา เกาะเกาะที่ล้อนะครับ เขาก็ทำการ ตั้ง ไม่รู้ว่าเห็นไหม เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูกัน ว่า มันจะ work ไหม ครับ เสร็จแล้วครับผม นี่ช่างกำลัง แกะ ไอ้ที่มาใส่ล้อเมื่อกี้ออก แล้วเดี๋ยวเขาจะ ถอยรถไปให้เราตรงโน้นนะ แล้วเราก็จะไป จ่ายตังค์ เราต้อง เดินเอาไอ้นี่เขียนด้วยเหรอ อืมเข้ารถเยอะจัง ถอยครับถอย เสียงดังมากเลย ต้องไปเปลี่ยนใส่ ท่อออกท้ายแล้วเนี่ย อ๋อ อันนี้ช่างเขาจะเอาไปลองนะครับ ดูว่า <laughs> เสียงมันจะดังแค่ไหน ว้า ขึ้นมาทำไมทั้งสองคน มาแล้วครับ มาดูที่ว่า มันจะจบไหม ถ้ามันโอเคช่างเขาจะเอารถจอดตรงนู้นเลย แต่ถ้ามันไม่โอเคเขาจะเลี้ยวเข้ามาใหม่ แสดงว่า มันไม่โอเคนะครับ เขาจะต้องเอามาตั้งใหม่อีกรอบ หรือเขาวนเท่ๆ ก็คงโอเคแหละ เอารถไปจอดตรงนู้นแหละ วนเพื่ออะไรครับช่าง หรือว่าช่างเห็นผมถ่ายอยู่ แจ่มแมว เรียบร้อยนะครับ จากที่ช่างเอารถไปแซดมาหนึ่งรอบ เรามาดูกันนะครับว่า นี่นะครับ สี่ร้อย ตั้งศูนย์ รับประกันงานตั้งศูนย์เจ็ดวันนะครับ ถ้าเกิด ขับไปแล้วยังมี อ่า ดึงซ้ายดึงขวาเงี้ย เขาบอกว่า เข้ามาแก้ได้ เขาก็รับประกันดีนะ สี่ร้อย ครับผม หลังจากที่เราตั้งศูนย์มาแล้วนะครับ ขี่พวงมาลัยนิ่งมากเลย คือตอนแรกเนี่ย ตอนที่ผมเปลี่ยนล้อชุดนี้มาใช่ไหม ผมก็ ไม่ได้ตั้งศูนย์มา ทีนี้ มันก็คือ มันก็ต้องตั้งนะครับ เพราะว่ามัน มัน มันเปลี่ยนล้อมาก็ เอาให้มันชัวร์ไปเลย ขี่นิ่งๆไปเลย ขี่มันรถเดิมๆเงี้ย แล้วก็ประกอบกับว่าไปเปลี่ยนโช้คคู่หน้ามาด้วยไงครับ ก็เลยต้อง ตั้ง เพราะปกติเปลี่ยน เปลี่ยนล้อ ผมคิดว่า ผมคิดว่าต้องตั้งอยู่แล้วนะ ผม ผมไม่รู้ว่าคนอื่นจะตั้งหรือเปล่า แต่ว่า ผมเปลี่ยนโช้คมาด้วย ผมก็เลย อ่ะ ตั้งไปด้วยเลยทีเดียวเลย มาดูกันหลังที่ ตั้งศูนย์มาแล้วนะครับ คือนิ่งมากเลยรถพวงมาลัยนี่คือ ตรงแล้วก็ นิ่งมากเลย คือตอนแรกที่ที่เปลี่ยนล้อมามันเวลาเหยียบหินอะไรเงี้ยมันจะมี วอกแวกบ้าง เวลาเหยียบหินเจอทางที่มันไม่เรียบอย่างเงี้ยมันมันมัน มันคอยจะวอกแวก ตำรวจมา เดี๋ยวเขาหาว่าเรา ขับรถไปเล่นโทรศัพท์ไปก็โดนจับ นั่นแหละครับ ก็เลยต้องตั้ง ตั้งแล้ว มัน ขี่ดีขึ้นครับขี่ดีดีขึ้นเยอะเลย เนี่ย ไม่ดึงเลยนะครับลงหลุม ขี่ดีครับขี่ดี ใครที่ เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนล้อมาแล้ว ยังไม่ได้ตั้งก็แนะนำให้ ตั้งนะครับ ผมว่าตั้งจะขี่ดีกว่าเยอะเลยแล้วก็ ไม่กินยางด้วยเพราะบางคัน อ่าโหลดมาเนาะ อาจจะมี กินยางแต่บางทีตั้งศูนย์ก็ ไม่ได้ช่วยให้อาการกินยางเนี่ยหายขาดไปซะทีเดียวเพราะถ้าถ้าถ้าเราถ้าเราโหลดเยอะๆเนี่ย ล้อมันจะแบะออกมันต้องไป ปรับ แคมเบอร์หรืออะไรสักอย่าง ต้องศึกษาดูดีๆแต่รถผมมันมันมันไม่ได้โหลดเยอะไง มันตั้งไปนี่มันอาจจะ ช่วยเรื่องการกินยางไปได้เยอะแล้วมันก็ขับดีขึ้นด้วยครับ